กดกดนี่เอาแล้วเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอกเยอะมากเลยเนี่ย สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้พามาเอา น้องถุงทองค่ะ วันนี้นอนป่านะคะ น้องถุงทองนอนอยู่ป่า
ชื่อไม่จับไล่นี่ จับอย่างนั้นมันสั่นก็ มันสั่นก็จับไล่นี่จังสี่ ลังสี่ไหม คือข่อยจับไหมมันยังบ่สั่น
กดสั่นสะเทือนอยู่เดี๋ยวละ
สั่นสะเทือนก็หมุนขึ้นต่อเลย
วอนวิทย์เอาพี่ทองคำออกมาแล้ว ไหนน้อน้องถุงทองนู่น อยู่กลางป่านู่น <laughs> เห็นแต่ป่าไม่เห็นตัวช้างเลย ดูพี่ทองคำสิ อ่าพี่ทองคำจะไปอาบน้ำแล้ว วันนี้นอนป่า ดูน้องถุงทองสินู่นมะขามมะขามมาก่อนเพื่อนเลยมะขามเนี่ย โอ้ย พี่นางจังจำ ฮะ ถุงทองมาแล้วครับผมแล้ว
ครับ
ครับอ้วน
ครับ
อ่าเด็กอ้วน เด็กดื้อ เด็กอ้วน
โอ้แผลเกิดเลย
<laughs>
ปลาไม่หลายๆบนนี้
เป็นอุเติดเลยป้าไม่ ขาม ดูขามกินฉี่
มา เอา
ปัดไปตะผีนะมันยังบ่ขี้ดินบ่ติด พื้นเขา วนแล้ว
เอาละเอา
วนแล้ว ขามมาพี่ขาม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 
ขามมาละมามามา
เออ เล่นทั่วทีบเลย
ขามเอ้ยขามมาหาถุงทองมาละมาถุงทองมา
ขามอยู่กับตา
ทองมาหาขามเลยมาจับขามเลย มาเคาะเร็วเคาะเร็วเคาะขามเร็ว เคาะขามเร็ว เคาะขามเร็วเคาะขามเร็วเคาะเคาะเร็วเคาะเคาะ เคาะขามไม่ยอมเคาะขามเลย
<laughs> เออเล่นขี้ดินคักเนาะ
ถอย
อ่าพางตัวเลย นี่ได้ขี้ดินเต็มตัวเลย
ถอยถอย มา
อืม
ถอย
เห็นบ่บักเล็บแมวเนี่ย
ถอยมา
เคยกินบ่บักเล็บแมวเนี่ย อืม
ถอยมาย่านทำไมเฮ้ยถอยมา มาลามา
อยากไปแล้ว ตาก็แจ้ยังไม่เสร็จเลยตาเนี่ย ช้ามากเลย
เอา
อืม พี่ทองคำกวนวิทย์ปัดอยู่นู่น
เอา
แล่นไปหาเขาเฮ็ดหยัง <laughs>
มามา เอา ไอ้จิมเอาเงินค่านั่นไปให้เขาบ่เนาะ บ่ฮู้เรื่องเลยนั่น
บอกเลยดิ
เจ้าบ่ถือไว้บ่จะถือไว้หรอวะ เป็นคนถือไว้เนาะเอาลง
ข้อยก็เอาเงินให้ละดิ
อะไรไม่ทำดอกไม่เสียสละดอก มาจับลงจับลงละเออ ตักขี้ดินออกก่อนจังล้างง่าย
อืมปัดขี้ดินออกก่อน
จังไปล้างมันจังบ่ง่าย
อืม เวลาล้าง คือว่าเอานี่ กิ่งใหม่เนี่ย โอ้มีพุทราป่าด้วย
เอา
โอ้บักท่าน บักท่านป่า แต่ยังบ่ทันสุกแต่บักเล็บแมวสุกเลย
เอฟ ซี หูจักเล็บแมวบ่
<laughs> นี่บักเล็บแมว
เอฟซีหูจักว่าบักเล็บแมว
อ่า ดกมากเลยเนี่ย แต่ก่อนคุณยายเดินไปโรงเรียนก็ต้องแวะเก็บนะเนี่ย อยู่ข้างทางแต่ก่อนเดินไปโรงเรียน ใครไปก่อนได้กินก่อนนะเนี่ย ต้องตื่นแต่เช้า
เร็ว
เพื่อไปเก็บบักเล็บแมวไปโรงเรียน
เอฟ ซี สิว่าเล็บแมวคืออิหยัง
<laughs>
หูจักอีบ่เล็บแมว บ่ได้หูคอมเมนต์บอกไงเด้อ
ผู้ใดหูก็คอมเมนต์บอกแน่บักเล็บแมว
ผู้ใดเคยกิน
<laughs> อ่า ไปโรงเรียนแต่ก่อนไม่มีจักรยานเนาะเดินไป ต้องไปแวะเก็บก่อน
เบิ่งว่าเล็บแมวหน่วยดำปีสมัยเดี๋ยวนี้ไม่มีคนกินเลยหน่วยเยอะ
อืม บ่มีไผมาเก็บเลยเนี่ย
เออสมัยเดี๋ยวนี้ไม่มีคนไหนกิน
เออ
สมัยเดี๋ยวนี้ไม่มีคนไหนกิน
แต่ก่อนนะแย่งกันนะคะแม่แม่เนี่ยอู้ลูกดำปื้อเลย
บักเล็บแมว
สุกเต็มเลย
สมัยนี้ไม่มีผู้ใดไอ้
อืม
เก็บดอกบักเล็บแมวเอาเอาเอา เอาละเอา
อากาศเย็นสบายเลย
ขายังยังอยู่
แต่ไม่หนาวมากนะแม่ อ่าวันนี้จะพาน้องถุงทองไปอาบน้ำ
เอา เอาละเอา
เพราะว่ามันไม่หนาว
เอา เอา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  มันนี่เป็นช้างแดงช้างป่า เฮ้ย เยี่ยววันเฮา เออมันถ่ายเลยเย็บเยี่ยวเย็บแมว กินบะเล็บแมวถ่ายได้ถุงทอง
นี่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 มากินบักท่านเร็วๆนี่บักท่านเนี่ย นี่ไหมถุง
มา
เวลาในบ้านคือมาเก็บเถอะ พี่มามา
มา
มา มานี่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 มาเก็บบักท่านนี่เออเนี่ย ชอบนะ เวลาเดินตามบ้านนะชอบ เจ็บนะ แต่เวลาอยู่นอกๆแบบนี้ไม่เจ็บ ไม่กวนคุณตาเลย ป้าป้ามา มามามา มาเร็วมา
หยุดก่อนกันเพื่อไปอาบน้ำมาแล้วมา น้ำไปถ่ายอีกมาแล้วมา
อ่ามาดูเด็กน้อยกินกอไผ่ แอบมากินไผ่อยู่คนเดียวเนาะ รอพี่ทองคำอาบน้ำ อืมพี่ทองคำอาบน้ำอยู่ เลยมากินกอไผ่เนาะ ดูถ้ายายมาหาก็จะ ไปที่อื่นแล้วนะนี่ จะเดินหนียายแล้วเนี่ย วัดป่านะคะแม่แม่ ก็เลยมีป่าเยอะแยะเลยเนี่ย สมเป็นวัดป่าเนาะ ปะไปอาบน้ำปะ ไปบ่ อืมมาลักกินไผ่อยู่ผู้เดียว อร่อยไหมหืม อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมลูก หืม ปลาลาปะมามา มาเร็วมาพาไปอาบน้ำมา มา ดูมา มาเร็วมา มา ห่วย
มา
มาอะไรย่างไปทั่วทีบมาพี่รอดมานี่แม่ เออรอดมาเลยบ่ต้องย่าน เออ ให้รอดก็บอกกล้ารอด อืมนนพี่ทองคำอาบน้ำเสร็จแล้วนน รูปหล่อเนาะ รูปหล่อรูปหล่อ ไปไปอาบน้ำ ไปกินกอไผ่ถ่าน
มามา
อืม
มานอนลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง
อ่านอนลงอาบน้ำ
นอนลงดี
<laughs> อยากเล่นน้ำได้เนี่ยทานนี่พ่นเนี่ย นอนอาบน้ำเนี่ย เมื่อวานคุณตาทำสร้อยคอให้ใหม่เนาะ ได้สร้อยคอใหม่ละได้เนี่ย เปลี่ยนปีละสองเทื่อพุ่นได้สร้อยคอเนี่ย ปีละสองเซน คุณตากลับบ้านก็เลยได้ไปซื้อสร้อยคอมาให้ใหม่เนี่ย ดูสร้อยคอใหม่ เออ แต่กระดิ่ง กระดิ่งเสียแล้วค่ะยังไม่ได้สั่งมาให้อีกเลยกระดิ่งคอ
ถึงท้อง
กระดิ่งทอง
ถึงท้องถึงขาดเหมือน
<laughs> ดึงขาด เลนร้ายดึงขาด
หาซื้อยากต้องสั่งน้ำเนื้อ
อืม ต้องสั่งกับ มาสด้า <laughs> ถึงจะได้ <laughs> สั่งกันเน็ต ยังไม่ได้สั่งอีกเลย
แจ็บลงแจ็บแจ็บนี่แจ็บแจ็บ
อ่ะนอนลงแจบวะ
แจ็บนี่
แจบลง
แจ็บ แจ็บ
แจบลง ดูดูเก่งดูเก่งดูเก่ง
แจ็บเลย แจ็บลงเออ
เอ อเนี่ยแหละเขาเอิ้นแจบเออ ไม่ได้เจ็บขา
เอา เอา
ปืนแดงมัด
เอา
มันจะดินแดงอ้าว
เอา
ไม่ทันแล้วเลย
นอนลงดีๆ
บ่ถนัดนอนเนาะถนัดคุกเข่า
หัดไว้ดอกดินแดง
จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
สวัสดีครับเด้อถุงทอง
สวัสดีครับครับผมแล้วลูกแล้ว
ยิ้มยิ้มนะ เจ้านะยิ้มยิ้มนะ ยิ้มต้องตรงนะเออ
เอาครับผม
สวัสดีครับเด้อ
ครับผมแล้ว
สวัสดีครับสวยพูดสูงสวัสดีครับ
ครับ
ทุกคน สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ คร
ครัับ
บ